สบายดีมินิสปาดพี่น้องมาเห็ดพัดเพชรปลาสวายสำหรับสูตรและพี่เฮทธรรมดา,ามาสมกันบ้งเลยเฮ็ดพัดเพชรปลาสวายหากักกระเมียนปลาสวายกิโลนึงแบบนี้เขาจะเอาตัวที่มันตัวที่มันขาวอยู่ในอันตัวปลาเนาะเซนตนี้มันจะเห็ดห้ปลาขาวเวลา,าไปผัดเห็ดแกงเห็ดอันอย่างกินนะให้เบ่งเด้อเดี๋ยวสังเกตดีๆพี่น,อน้องเอ็นบ มันจะมีันตัวข,า,ขาวๆแบบนี้นะเห็นปะมันจะมีสองข้างตัวนี้แล้วก็บเบื้องนี้เนาะเดี๋ยวค่อยดึงออกเดี๋ยวมันจะเป็นเส้นเนี้ยวเนียวๆยาวเหยาะนะเห็นปะมันจะเป็นเส้นยาวแบบนี้ตัวนี้แหละตัวที่มันเหตุให้ปลาขาวพี่เนาะดึงออกแต่ว่ามันจะดึงออกอยากเด้เพราะว่าเส้นมันจะเนียวนะแล้วก็มันออกมึนๆน,นะเวลาเขาดึงมันก็สิดึงยากเลยเนาะ แับนี้ค่ะก็จะเอาเอาเบางนี่ออกเนาะเออตัวนี้เอาออกไงเดะเอาออกเบิดเลยพี่นอ้องอันนี้เ่าเอาออกเบิ้ดเราบริหารกระเซียนล่างเนาะเอาไปล่างใส่เกลือลงไปน้อยนึงประมาณนี้เอาเมือนรูปๆแบบนี้ ใส่แป้งมันหรือแป้งขา้าวโพดก็ได้เนาะหรือแป้งสารีก็ได้เนาะใส่ลงไปแบบนี้แป้งมันกะสีซุยเอาเหมือกปลาเหมือกต,ตัวที่มันขาวออกได้เนาะปลาไหลทว่าเฮาสิผัดปลาไหลเฮากระเฮ็ดแบบนี้เดีอพี่น้องสูตรเดียวกันเลยปลาออหย่างก็กะเฮ็ดแบบนี้เลยเพราะว่า แป้งมันก็สิสวยเอาอันเมือกปลาออกนะพี่น้องมันก็สิบอขาวเวลาไปผัดหรืวอว่าไปแกงนะเนี่ทูแบบนี้แป้เห็นบ่แป้มันก็สิจับเมือกป่าออกแบบนี้ง่ายๆนะในเมื่อเฮานวด ผ Ł ู้ประมาณห้านาทีแล้วนี็นทากะเซาะเอาน้ำมันใส่เนาะแล้วก็แชซปลาไว้ประมาณสิบนาทีเดี๋ยวจึงน้อานจึงล้างแปรงออกเนาะสิบนาทีผ่านไปแล้วเป็นทางกระิซล้างเนาะล้างหลายๆน้ำหลุดเด้อล้างเอาแปรงมันออกเอาเมือกปลามันออกล้างจนน้ำมันใส่พ่นแหละมันจะมีมันปลาอยู่ใน้องแบบนี้หากเอาออกแผะเอาออกหมดเนาะดึงเอาออกหมดมันจึงบ่ขาวพี่น้องเห็นบ่ เอาอกเบิดแบบนี้ล้างไปเรื่อยๆในเมื่อเขาล้างนะ้ามันใส่สะอาดแล้วแบบนี้แบบนี้ก็ได้แล้วล้างปลาสะอาดแล้วแบบนี้เอาก็สีอันตัดเผ็ดเป็นตอนเนะาะคอยิ่ลเอากระดูกมันออกเวลากินมันจังอันกินง่ายนะพี่น้อง เขาจะเลเอากลางมันออกเอาจะเอาแต่เนื้อเอาแต่ซีนปลาือว่าผู้ใดอยากอันแห้นอยากอัน,น,อก,นกินกับกระดูกก็ได้เนาะนแล้วแต่ผู้มักกระดูกยังเก่าอ,อก เวลาเอาไปกินมันจึงกินง่ายกินสบายเนาะเฮ็ดไปเรื่อยๆจนเบิดขั้นตอนต่อไปห้ากระสมัดเตรียมเครื่องผักที่หาัาใส่ไหนพัดเผ็ดเนาะอันนี้จะเป็นน้ำลาหลาเด้อใส่เกลือลงไปประมาณหนึ่งบวงแกงเพราะวะ่าซีใส่มะเขือเนาะอันนี้มักส่วนตัวเด้อพี่น้องพัดใส่มะเขือถ้าว่าบ่หามาักก็บ่ต้องใส่หรือว่าใส่มักอันแข่งก็ได้เนาะ คนให้เกลือมันละลายมะเขือนะคะก็ต้องเลือกเอามะเขือตัวมันอ่อนเนาะ่าแบบนี้เห็ดเป็นอันตอนประมาณนี้มะเขือี่้คอยใส่ซ้ำหน่วยเด้อมักลายก็เพิ่มเอาบะมักก็บใส่เนาะ แด้ปาไว้แบบนี้จนวามันขาวเลยพี่นนองพักกระสีอันหอมหัวใหญ่หัวหนึ่งเนาะซอยเห็ดเป็นอันเส้นยาวแบบนี้อันนี้ก็สเหมนหมักเผ็ดเออหมักเผ็ดใหญ่หรือว่าหมักเผ็ดหวานเนาะใสามหน่วยหมักลายกระใสาลายเนาะสีแดงในใซส่สองหน่วย อันนี้ก็สืแมนกระชายเนาะถ้าว่าเขาบอกมีหักกระใส่ขาดแทนได้เนาะกระชายหักกระโซยเห็ดเป็นเส้นยาวแบบนี้เนาะใส่มันกระซิหอมได้ค่อยมักกินกระชายน,นี่ใส่ประมาณซาวกั่มเนี่ยแหละมักลายกระใส่ลายเอาเนาะอันนี้กระสืแมนพริกไทยอ่อนเนะาะมักลายใส่ลายลดเด้อค่อยมักกินประเภทผัดเพ็ดนี่ยใส่ลายลายลดมันจึงหอมจึงแซ่บประมาณนี้ ประมาณ10กร,รัมเนี่ยแหละอันนี้ก็สมนใบบัวราพาเนาะหรือว่าที่ใส่พักอันอย่างก็ใบกะเพราเนาะใส่ได้ประเภทผัดเผ็ดนี่ค่อยมักใส่บัวราพามันหอมแล้วแต่ผู้มักเนาะหรือว่าที่ใส่พักเอานางตูก่ก็ได้มันก็หอมคือกันใส่ประมาณอ่ะสามสี่ต้นเนี่ยแหละใบขี้หูนี่ประมาณเจ็ดแปดใบเนาะ ซอยเนาะเห็ดเป็นเส้นยาวๆแบบนี้ขั้นตอนต่อไปหักกระิต่ำอันเครื่องแกงเนาะใส่มักเพ็ดแห้งลงไปสิบหน่วยมักเพ็ดกับเพิ่มเอาเนาะบ่มักก็ลดเอาประเภทผัดป่าในผัดเอียนหนึ่งเท่าตงองกันใส่มักเพ็ดลายๆมันจึงบวกระขามันจึงแซบ่บหัวสิไนไา่ีนสองหัวอันนี้กระสีเมนขาเนาะใส่หากำใส่เกลือลงไปหนึ่งบวงกาแฟ เป็นหักกะสิตตำในเมื่อเขาต่ำม,มุนละเอียดแล้วเป็นหักกะซิใส่อันหอมโบแดงลงไปหอมบบแดงไี่ใส่ซองหัวเด้อกระเทียมนี่ใส่หกงีมแล้วก็ต่ำให้มันมุนละเอียดเข้ากันในเมื่อเขาต่ำเครื่องผสมมันมุนละเอียดเข้ากันดีถือว่าได้แล้วเป็นหักกะซิเริ่มเอาไปผัดเลยในเมื่อมอมันหอนดีแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปประมาณซองบ้วงแกง แล้วก็ใช้เครื่องแถวตามว้เมื่อกี้ลงไปผัดให้อันพริกแกงมันหอมก่อนเด้อผัดให้มันหอมให้อันกระเทียมหอมบัวแดงมะเพ็ดมัน,อ,มน,มนอันซุกนะให้มันหอมเราจึงเอาปลาลงเนาะในเมื่อเราผัดอันพริกแกงมันได้แล้วเป็นหักกะจะเอาปลาลงเป็นหักกะจะเปลี่ยนจองเนาะจองไม่มันจะซุกบ่ได้นะเ็น,เนไหเด้อ,อหอมกินปลาบมด ในเมื่อเขาผัดปลามันเริ่มมันเริ่มสุกน้อยนึงแล้วเป็นหากเกษียนเอาน้ำล้างคกใส่เน,ะนาะน้ำล้างคกได้น้ำล้างคกออะพี่น้องใส่น้ำเครื่องจอก้อประมาณนี้เป็นหักเกษียนเอาไปใส่ในหม้อเฮาเลยตอนนี้เขาที่ใส่อันไปแห้ง้อแล้วก็ต้มตุ้นให้ปลามันสุกประมาณห้านาทีเดี๋ยวังลังกลับมาเบิ่งกันอีก หาหน้าที่ผ่านไปหา่กระสีอันมาปรุงรสชาตินะใส่น้ำตาลลงไปหนึ่งบวงกาแฟบ่มหมักกระปุตองใส่เนะตัดเค็มตัดเผ็ดน้อยนึงแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปสองบวงรสชาติเนี่ยปรุงตามใจเฮาหมักเด้ะเพราะว่าเฮาใส่เกลือน้ำตอนเฮาตําหมักเผ็ดเนาะแล้วก็ใส่ันน้ามันหอยสองบวงนี่ฮก็คนเนาะเนี่เนื้อปลามันเริมสุกและ้ะ เป็นแบบเขใส่มะเขืองลงไปใส่มะเขือเขาก็ปีนป่าแบบนี้เนาะให้มะเขือมันอันจุ่มน้ำแบบนี้มันจึงบวด,ดำพี่เนอะจึงสุกเสมอๆเสมอแล้วก็เอาฝาามอปิดไว้แบบนี้ต้มตุนห,าหน้านาทีจึงแั้งจึงกลับมาเบิงกันอีกหาหนาทีผ่านไป บานทีก็จะใส่เครื่องปลาผ็ดผักเนาะโอ้ยหอมพี่น้องใส่ใบคีหูดใส่อันก็ใช้พริกไทยพริกไทยอ่อนเนาะหอมหัวญ่มักเพ็ดกัมักเพ็ดสีเคียวแล้วก็พัดไปประมาณสองสามนาทีในแหละบุดเดียวพอให้ผักมันสุกเนาะโอ้ยพี่น้องหอม แส่บขนาดสุดท้ายหากกระเสียนปรุงรสโดยแป้งหนัวเนาะแป้งหนัวเนีะข่ยมักใส่ต่อนสุดท้ายเนาะใส่น้อยเดียวมันกระน,นัวเดีวใส่เครื่องบวงกาแฟบอร,กกระกอตองใส่เนาะใส่ใบบัวลพาลงไปถือว่าสำเร็จเสร็จสิน้นผัดปลาสวายหรอพี่เนอะ ค่อยซิมแล้วพี่น้องรสจ้ามันจะออกหนัวบอกหวานน้อยนึงเผ็ดแซ่บเบิ้งปลา,าพี่น้องเรียบร้อยกินกับข้าวเจ้าโอ้ยสุดยอดแซ่บเดี๋ว่าสิกินกับแก้มก็ได้เนาะสำหรับคนคอ,อ,อกินกับข้าวเจ้าเด้อแซ่บลองไปเห็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง ผัดเผ็ดปลาสวายเบิง่งสีสันพี่น้องเป็นตแาแ่บารเบิง่งหนัวหอมหเด้อมากินน้ำกันลองไปเหตุกลิ่นมาเด้อพี่น้องผัดเผ็ดปลาสวายือวา่าซีผัดเผ็ดกบกับสูตรนี้ผัดเผ็ดเอี่ยนกับสูตรนี้พี่น้องสำหรับม่นี้คอลาไปก่อนพบกันในคลิปต่อไปทำม,มากกับกดไล่ถึงใจกับกดแช่เด้เด้สอสมอเลยบ๊ายบาย